ครับสวัสดีชาวนอนน้อยที่รักทุกท่านด้วยนะครับไม่ว่าคุณจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่ชายหรือผู้หญิงยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel CKModify ครับผม วันนี้คุณอยู่กับผมนายก้า CKModify ครับ <laughs> พูดผิดพูดถูกตั้งแต่เริ่มคลิปเลยเว้ย <laughs> โอเคครับวันนี้ ตามชื่อคลิปครับผมจะมาสุ่มเผ่านะ โดยที่ผมจะสุ่มเผ่าไหนเมื่อผมแบบเผ่านั้นออกมาปุ๊บผมจะเอาเผ่านั้นเลยผมจะไม่เปลี่ยน เพราะอะไรน่ะเหรอ เพราะทางผมมาสุ่มได้แค่รอบเดียวยังไงล่ะ เพราะทางผมมาสุ่มได้แค่รอบเดียวยังไงล่ะ แล้วก็ส่วนที่เหลืออีกประมาณ1,500 1,600เนี่ยครับผมจะไปเอาซื้อหมัดมังกรด้วยเห็นรีวิวแล้วมันว่าโหดดีครับก็หมัดมังกรอยู่ใกล้ๆเดี๋ยวผมจะไปซื้อนะครับแต่ก่อนสุ่มเผ่า สุ่มผลก่อนเฮ้ย สวัสดีครับ สุ่มผลปีศาจ ว้าว เนี่ยอะไรฟุต <laughs> เดี๋ยวนะเวลาสุ่มผลที่ไรชอบมีคนเดินตามออกมาไปเรามาสุ่มเผ่ากันครับ เราจะมาดูกันว่าเราได้เผ่าอะไรนะครับ สวัสดีครับ3 2 1แรบบิทเผ่ามิงว้าว โอ้ ว่าแต่มันดียังไงน่ะ รู้สึกว่านี่จะเป็นเผ่า V1 ใช่ไหม ได้ข่าวครับได้ข่าวว่ามันทำได้ยันเผ่าเท่าไหร่นะ V4 แล้วถ้าผมจำไม่ผิดนะ โอเคครับแต่ผมขอเวลาสักครู่หนึ่งไปดูวิธีทำเผ่ากันแล้วเรากลับมาเจอกันครับผม
A few moments later.
โอเคครับหลังผมจากผมไปศึกษาไปแล้ววิธีทำเผ่า V2 นะครับ นี่ ให้รับ อะไรนะ quest จาก อะไรเนี่ยFC Luffy เนี่ยบาทิโอนะครับ ดูที่ quest เขานะครับ จะให้เราไป กำจัด monster 50 ตัวนะครับ Swan Pirate เนี่ยที่ทำ quest 50 ตัวตรงนี้ครับ ก็อาจจะยาวๆหน่อยนะครับคลิปนี้ ไปเราไปดูกันนะครับ โอเคครับ เสร็จไปแล้ว1 quest ไป เดี๋ยวเราไปบินไปรับ quest ต่อไปกันครับผม มาแล้วเพื่อน quest ต่อไปคืออะไร โอเคครับไปตามหาค่าเจเรมี่ครับเจเรมี่อยู่ตรงนี้ครับ ไอตรงสูงๆข้างหลัง map ตรงนี้เลยครับเนี่ย มีใครฆ่าเล่นไปหรือยังถ้าฆ่าเล่นต้องเปลี่ยนเซิร์ฟแล้วเนี่ย มีคนฆ่าเล่นไปแล้วขออนุญาตเปลี่ยนเซิร์ฟครับผม อย่าง lag ครับเซิร์ฟนี้ ไม่เหมาะกันทำ quest ระยะยาว โอ้โหแหลกจัดเลย อ้าว อู้แหลกจัด อะไรครับเนี่ย โอเคครับ ต้องไปไหนต่อนี่ เดี๋ยวผมลองกลับไปที่คาเฟ่ก่อนนะผมไม่มั่นใจ โอเคครับภารกิจต่อไปไปช่วย Gladiator นะครับ รู้สึกว่า รหัสลับมันจะอยู่ข้างบนนู้นนะแต่ผมขออนุญาตเปลี่ยนเซิร์ฟก่อนเซิร์ฟนี้ไม่น่าเล่นได้ โอ้ เนี่ยครับ มันจะมีรหัสอยู่ตรงโต๊ะเนี่ยครับ นี่สัญลักษณ์ ผมต้องถ่ายรูปไว้ก่อน ไปนู่นนะครับตรงคอลอสเซียมที่ผมถามว่ามันคืออะไรครับนี่ เนี่ยวิธีนะครับให้เราลงไปที่ข้างล่างตรงนี้นะครับไอ้ใต้สะพานเนี่ย ปึ๊บแล้วให้เรากดรหัสตามที่เราเห็นตามลำดับนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปรหัสไว้ให้ นะครับ รหัสอันแรกเหมือนตัว Y อันนี้ไหม ตัว Y แล้วก็เป็นรูป Infinity กดไปถึงอ่ะ แล้วก็ตัว C มีขีด อยู่ไหนวะอันนี้ไหม แล้วก็ เหมือนตัว S S ตัวเล็ก นี่ ปึ๊บแล้วก็ เหมือนตัว M ตัว M อยู่ไหนวะ อ้าว M ตัว M หายเฉย เฮ้ยเพื่อนเห็นตัว M ไหมเพื่อน นี่ไอ้ปึ๊บ แล้วก็ตัวเหมือนตัว F นี่ เหมือนตัว N ไหม N หรือ N เหรอเห็นแป๊บๆเมื่อกี้ไปไหนละนี่ตัว H H H เฮาบ้าน แล้วก็ตัว B บลูทูธนะบลูทูธ อยู่ไซครับ นี่บลูทูธ ปลดล็อกได้แล้วครับ โอเคครับต่อไปครับเราต้องไปหาดอกไม้โดยที่เราต้องไปเกาะ Green Zone กันนะฮะ Green Zone Green Zone ถาวันเบิ่มเบิ่ม เอ๊อยู่ไหนเนาะ NPC ตัวที่เราต้องรับ quest นะไปหนึ่งนะโอ้ เราต้องหาดอกไม้ถ้าเป็นนี่นะถ้า ฝั่งพี่เขาไม่ผิดก็คือเราต้องหาดอกไม้ทั้งหมด3ดอก นะฮะนี่แต่มารับ quest จากพ่อหนุ่มคนนี้ก่อน เจอดอกแรกนะครับดอกสีน้ำเงินเกิดเฉพาะกลางคืนครับผมเนี่ยจะกอดดอกซอมบี้ flower one เนี่ยครับ เจอดอกที่2ครับดอกสีแดงปึ๊บ flower two สีแดงครับผม ต่อไป flower three มันทั้งแมปเลย ได้แล้วครับดอกที่3นี่ flower 3นี่ครับดอกที่1ดอกที่1ครับดอกที่2แล้วก็ดอกที่3ครับผม ดอกที่1ที่เป็นสีน้ำเงินเนี่ยนะฮะจะเกิดเฉพาะตอนกลางคืนนะครับเป็นที่เกาะเล็กๆแล้วก็ ทั่วไปตามที่ผมได้นะครับแต่เป็นเขาคือนะ อันนี้ดอกที่2สีแดง รู้สึกว่าจะมีทั่วไปนะส่วนจุดผมไม่มั่นใจเท่าไหร่ ดอกที่3 flower tree สีเหลืองครับ คือดอกไม้ที่ได้จากการตีมอนทั้งแมปครับก็คือตัวไหนก็ได้แต่มันจะสุ่ม drop นะไม่ได้ drop 100% นะครับผม รอรับ ดอกไม้เสร็จแล้ว อันนี้เรามาหาพ่อหนุ่มคนนี้ครับ อัลเคมิส 500,000ครับ นี่ครับทีนี้เราก็จะได้ <laughs> เผ่า V2 มาแล้วครับผม โอเคเดี๋ยวผมขอกลับไปคาเฟ่ก่อนนะ โอเคครับเรามาถึงที่ทำผล V3 แล้วนะฮะ ก็คือให้คุยกับตาลุงคนนี้นะครับเพื่อเปิดประตูไปสู้กับโดฟามิโก้นะฮะโดยที่เงื่อนไขในการเปิดประตูนะครับ ใช้ผลที่มีราคา100อัน เนี่ยผมไปเทรด โอ้ เฟกฟุตมาโอเคอู้อะไร เนี่ยลองเก็บไปก่อน โอเคครับเอาผลล้านหนึ่งยื่นให้เขาครับเขาก็เปิดประตูให้แล้วไปสู้กับโดฟามิงโก้รู้สึกว่าจะยากหน่อยนะ อ้าว โอ้ my god ไม่อยู่โดฟามิงโก้ไม่อยู่ละ ไม่อยู่นี่มั่วภาษาไปแล้ว ย้ายเซิร์ฟก็ได้ วันนี้โดฟามิงโก้อยู่บ่ นี่เซิร์ฟนี้โดฟามิงโก้อยู่ครับโอเคมา อู้ โอ้โหโดนทีครึ่งหลอด ถอยก่อนถอยก่อนครับโอ้โหประมาทไปหน่อย รีเลือดกันรีเลือดกันสัก2,000ครับ เฮ้ยอ๋อโอ้โหเกือบแตกเกือบแตกประมาทอีกแล้วประมาทอีกแล้วถอยกันครับ วิ่งก่อนวิ่งก่อน ต้องตอดไกลๆกันครับน่าจะโดนอีก skill เดียวน่าจะแตกนะ เข้าใกล้ไม่ได้เลยครับตอนนี้ ไม่โดนเฉย มันติดอย่างวะ โดนสักที อ้าวมันหนีผมไปไหน สวัสดีเพื่อน มีคนมาช่วยตีเหรอ นายมาช่วยเราตีเหรอ โอ้ ตีคอยทำไมลาวจบยัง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  โอเคยังอยู่ นี่ โอเคครับ เสร็จแล้วครับ ต่อไปครับเมื่อเราตีโนฟลามิงโกเสร็จแล้วนะครับ ติดอะไรเนี่ย ให้เราไปที่เกาะดอกทานตะวันนะ ไม่ใช่ดิภูเขาทานตะวัน อยู่นี่ครับ มันจะมีทางเข้าลับอยู่นะฮะแป๊บหนึ่งเด้อหาก่อนหาก่อน นี่ทางเข้าลับอยู่แถวนี้ไหม หาก่อนนะ ทางเข้าลับอยู่ไหน หาทางเข้าลับไม่เจอ อันนี้อยาก เจอแล้วครับ <laughs> นี่ครับให้เรามาละ quest กับ อาราเวอาราวีอะไรสักอย่างเนี่ย <laughs> เนี่ยถ้าเป็นเผ่ามิงนะฮะผมไปดูมาน่าจะต้องเก็บกล่อง30 กล่องนะ เพื่อที่จะสำเร็จ quest นี้นะ มาเปิดประเดิมเลยกล่องนี้กันแล้วครับ1กล่องครับผม กล่องที่2ครับผม3กล่องครับผม4กล่องครับ5กล่องครับผม6กล่องครับผม7กล่อง8กล่องครับ9กล่อง10กล่องครับผม เนี่ย11กล่อง12กล่องครับผม13กล่องครับ นี่กล่องที่14ครับ กล่องที่15ครับครึ่งทางแล้ว กล่องที่16ครับผม กล่องที่17ครับ18กล่องที่19ครับ19ครับ20 21 22 23กล่องครับผม24กล่องครับผม25กล่องครับ26 27 28 29นี่30 30 30ไหม30ไหม30 ครับครบยัง เก็บแล้ว2 ล้าน เย้โอเคครับ ในที่สุดผมก็ทำเผ่า V3 ได้แล้วว้าว รู้สึกว่า V4 นี่น่ามาทำโลกต่อไปไหม <laughs> โอ้วิ่งเร็วจัดเลย เฮ้ยเดี๋ยวดูสิ skill ทำอะไรได้เขาเอาไปที่โล่งๆกันนะตรงนี้แล้วกัน กด skill อู้ โหอย่างไวครับ โอ้วิ่งแดดอย่างไวเลยครับวิ่งธรรมดาก็ไวนะ ว้าว เอ้ยเบื่อน้ำเลย เดี๋ยวดูสิก่อนปิดคลิป สุ่มได้หรือยัง นี่ครึ่งชั่วโมงไง โอเคผมว่าผมไม่ไหวแล้วผมขอปิดคลิปกันดีกว่าก็ก่อนปิดคลิปไปซื้อหมัดมังกรก่อน โอเคครับสำหรับ อ้าวเฮ้ยมีดาวติดค่าหัวด้วย 15,000 เนี่ย <laughs> โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ ก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อนสำหรับเผ่ามิ้ง <laughs> โอ้เหนื่อยเหนื่อยเอาเรื่องเหมือนกันนะ <laughs> กว่าจะหาเจอแต่ละอันนะครับ สำหรับวันนี้ก็ผม นายก้าว CK Modify ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกด ไลค์กด Subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับผมนะครับช่องผมมี TikTok แล้ว ก็อย่าลืมไปกดติดตามกันด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ ผมขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมนอนกันด้วยนะครับผม <laughs> สวัสดีครับ โอเคครับสำหรับช่วงนี้ก็เป็นช่วงพูดคุยท้ายคลิปนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าผมทำข้อมูลผิดพลาดหรืออะไรผิดไปก็ขออภัยมาด้วยนะที่นี้นะครับ แล้วก็ถ้าในคลิปมีพูดแบบติดติดขัดขัดผิดผิดถูกถูกก็ขออภัยด้วยนะครับพอดีนอนน้อย <laughs> นอนน้อยไปหน่อยนะครับผม ก็ยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจคลิปหน้าด้วยนะครับแล้วก็ข่าวที่สำคัญจะมาแจ้งท้ายคลิปก็คือถ้าครบ100 Subscribe เมื่อไหร่นะครับอาจจะมีกิจกรรมพิเศษนะครับ คอยติดตามกันว่ากิจกรรมพิเศษที่ผมจะจัดหลังครบ100 Subscribe คืออะไรครับอย่าลืมนะครับเดี๋ยวก็ผมน่าจะประกาศทาง Facebook Fanpage นะเดี๋ยว Facebook Fanpage เสร็จเมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะบอกอีกทีนะครับผม ยังไงก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายอย่าลืมนอนด้วยเด้อ